สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้คุณก็เกาะติดเวทีมวยไทยไฟดับนะครับตอนนี้ผมได้เป็นพิธีกรมา ไม่ใช่มาเป็นกรรมการนะครับในการแข่งฟุตบอลไม่ใช่มาเป็นกรรมการในการต่อยมวยนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้เรามาเกาะติดพื้นที่นะครับกับบัวขาวเรานะครับตอนนี้มาแล้วครับ เจอเราตอนคู่แรกชกกับประเทศเยอรมนีนะครับโอ้โหมาแล้วพี่บัวขาวเราชกแล้วโอ้โหเอาแล้ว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 โอ้โหชกแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหมั่วครับตอนนี้โอ้โหพี่บัวขาว ซิกแซกซิกแซกซิกแซกแล้วโอ้โหพี่บัวขาวตอนนี้ชกแล้วชกแล้วชกแล้วโอ้โหพี่บัวขาวออกมาแล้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 วยิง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 โอ้โหลุ้นมากครับตอนนี้โอ้โห พี่บัวขาวเรายังครับพี่บัวขาวเราโอ้โหตอนนี้ ทางประเทศเยอรมนีเขาก็ซอยได้ไปยังนะครับเหมือนกันโอ้โหตอนนี้เอาแล้วครับบัวขาวออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเอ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 าโอ้เข้าไปแล้วนะครับโอ้โห1-0เฮ้ยไม่ใช่ครับเอาละครับตอนนี้พี่บัวขาวได้ผ่านรอบแรกแล้วนะครับตอนนี้พี่บัวขาว กำลังจะไปที่รอบ2กันนะครับตอนนี้โอ้โหเป็นคู่ชกที่มันมากนะครับ ตอนนี้เราเจอกับที่ประเทศเคนยานะครับเราเจอคู่ชกพิเศษนะครับเจอกับพี่เสกโลโซนะครับมาถึงก็เอาหมัดเลยนะครับโอ้โหพี่เสกโลโซตอนนี้พี่บัวขาวก็ซอยได้ไม่ยั้งเหมือนกันนะครับพี่เสกโลโซโดนต่อยดังแล้วเอาแล้วเอาแล้วตอนนี้โอ้โหเอาแล้ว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  โอ้โหแม่งต่อยวันชื่อหมานะครับตอนนี้โอ้โหเอาแล้วครับพี่บัวขาวซอยได้ไม่ยั้งนะครับโอ้โหตอนนี้พี่เสกโลโซโดนตุยหนักโดนตุยหนักนะครับเอาโอ้โหเอาแล้ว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 โอ้โหตอนนี้สวนงานนะครับสวนงานนะครับตอนนี้โอ้โหเอาแล้วพี่บัวขาวเราก็บอกได้เหมือนกันนะครับโอ้โหตอนนี้เอาแล้วครับโอ้โหเอาแล้วพี่เสกโลโซโดนเอาหนักแล้วพี่เสกโลโซโดนบุกหนักแล้วเอาแล้วเอาแล้วเข้าไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ แพ้ไปแล้วนะครับพี่เสกโลโซเดี้ยงไปกลางสนามนะครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้พี่บัวขาวก็ผ่านรอบที่2มาแล้วนะครับเอาละ ในเมื่อผ่านประเทศเคนยาแล้วเจอกับพี่เสกโลโซตอนนี้เรามาเจอกับพี่แก้วของเรานะครับตอนนี้โอ้โหพี่บัวขาวก็ไม่ซอยไม่ย้ำกันครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหตอนนี้เราจะ ผู้ท้าชิงนะครับก็คือพี่บัวขาวนะครับโอ้โหเอาแล้วชิบหายแล้วครับตอนนี้เอางานเข้าแล้วครับโอ้โหตอนนี้พี่บัวแก้วกันได้แล้วครับกันได้แล้วครับโอ้โหงานเข้าแล้วครับโอ้ชิบหายแล้วพี่บัวขาวเรากันครับกันครับ อันนั้นพี่บัวขาวต่อยแล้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 วโอ้โหตอนนี้พี่บัวขาวโอ้พี่บัวขาวออกหมัดหนักครับออกหมัดหนักแล้วเอามาแล้วเอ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 าแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหพี่บัวขาวเดินมาตั้งหลักนะกันเลยโชกโชกโชกเอาแล้วครับออกมาซ้ายมาขวามาหน้ามาหลังโอ้โหตอนนี้เอาเราสอยได้มีอย่างนะครับตอนนี้โอ้เข้าไปแล้วเอ้ยไม่ใช่โอ้นอนไปกลางสนามนะครับ พี่แก้วของเรานะครับ เอาละครับตอนนี้เราผ่านรอบที่4รอบที่3กันแล้วนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับประเทศบราซิลนะครับเจอกับคุณ คุณนี้โอ้โหคุณมาแล้วคุณก็ออกหมัดเลยนะครับโอ้โหออกมาแล้วโอ้โหตอนนี้พี่บัวขาวเราชิบหายแล้วครับตอนนี้โอ้โหเอาอะไรครับบัวขาวโอ้มันเอาครับโอ้โหยังครับเจ็บครับเจ็บครับตอนนี้โอ้โหตอนนี้ผู้ชมเนืองแน่นมากครับตอนนี้ เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหท่าทางจะรุนมากโอ้พี่บัวขาวชิบหายแล้วครับพี่บัวขาวงานเข้าแล้วครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหพี่บัวขาวตายแน่ๆครับตายแน่ๆครับวันนี้เอาแล้วเอาแล้วเดี้ยงไปแล้วนะครับผมเอาละครับขอบคุณที่รับชมนะครับมวยไทยไฟดับก่อนที่พี่บัวขาวนะครับขอจบเพลงกันนี้นะครับขอบคุณครับผม